วิ่งวิ่งไปเลย
วันนี้เริ่มกลับมา ตลาดนัด วันเสาร์นะครับผม คลองถมปราจีนนะฮะ ก็จะมีทั้งโซนของเก่าของใช้นะครับโซนกับข้าว ไฟ นี่โลโลโล ของเก่าอะโซนนี้ของเก่า อันนี้โซนรองเท้าแตะนะฮะ เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับผม สวัสดีครับผม มาได้นะครับผมที่ตลาดนัดวันเสาร์ครับผม ตอนเย็นนะมีทุกวันเสาร์ครับ นี่คือโซนรองเท้าผ้าใบ โซนแรกซอยแรกกัน
เท่าไหร่ ยามาฮ่านะ
โต๊ะครับผมโต๊ะใหม่มือหนึ่งครับสวัสดีครับผม
ดีครับ
สวัสดีครับผม
ถ่ายทอดสดเลย
ลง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 เอ่อลงเพจนะ <laughs>
พันเจ็ดอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นไม้
นี่ครับผม โซนของเก่าร้านพี่แบงค์เจ้าประจำอะทุกวันเสาร์ ทุกวันเสาร์และวันพุธที่นี่ฮะคลองถมปราจีน นี่ทีวีโบราณเลยครับ
บ่อตาก็ขุดให้
ทีวีเท่าไหร่ครับ
เอ้ยมันใส่มันแอปหน้ามันสวยนะ
อย่างนี้ที่ทีวีเท่าไหร่ฮะ
ทีวีสองร้อยครับ
สองร้อยนะครับ
จำไม่ได้
ทีวีสองร้อย ร้านนี้จะสไตล์ จักรยานของใช้ฮะของเก่าของมือสอง ของเด็กที่นี่ของเล่นเด็กก็มี
ไม่ลำบากเลย
ไปแล้วเดี๋ยวมานะ
ครับผม
ร้านต้นไม้ด้วย
อ๋อ
รีวิวร้านต้นไม้
นี่ร้านของเก่าฮะ ดูที่เสียงดิ ของเครื่องเสียงเครื่องใช้ฮะของใช้ มือสอง อ๋อนี้ แอมฮะแอมเครื่องเสียง จิ๋วแต่แจ๋ว ไปฮะไปกันต่อวันนี้ โอ้ถ้วยจานนะ ของมือสองนะสภาพดี นี่ฮะอันนี้ร้านต้นไม้ น้องเจนนะครับ โอ้ไปดูไปดูเลย ไป
ทำอะไรอ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเจน วันนี้พบกับแม่ค้า
สวัสดี ชาวโซเชียล
แม่ค้าคนสวย
ค่ะ
ตัวตึงวันเสาร์กับวันพุธนะครับ
ตัวตึงคืออะไร
นี่ไงร้านต้นไม้ตัวตึง
อ้วนใช่ไหม
โอ้ อ้วนเหรอ ออกจะน่ารักอะดูกางเกงนะครับผม นี่ก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมฮะ ของวันพุธเจ้านี้ โอ้โห อันนี้กินอะไรครับเนี่ย
กินนะ
ไม่สบาย
สวัสดีครับ
ลิเวอร์พูลอีกแล้ว
ยังไม่ได้ทานข้าวตั้งแต่เช้าเลยครับ
โอ้ยพอกันเลยครับ
ซาลาเปาเก้าเซียนครับ เฮ้ยแปดเซียนครับผม
วันนี้เป็นไงบ้างครับ ดีไหมครับวันนี้
วันนี้คนเดินเยอะนะ
วันนี้คนพอมีครับผม
คนเดินเยอะนะ
คนเยอะนะ ไม่ใช่พอ ไม่ใช่พอมีนะ
ใช่ครับ
คนเยอะนะ
อันนี้เอาใครมาด้วยอะคะ
น้องข้างร้านนะ น้องกัปตันนะ ไปแล้วเดี๋ยวพี่ไปก่อน
ได้ครับพี่ได้ได้ได้
เดี๋ยวเดินวนมาหา อันนี้ก็พามาดูร้าน ร้านสัตว์นะครับ ร้านสัตว์ กัดนะฮะ อันนี้มีหนู มีกระต่ายนะ มีกรงมีอะไรทุกอย่างใช่ไหมน้องกุ้ง
ครับผม ถ่ายรูปสองร้อยครับ
วันนี้เป็นไงฮะ ยอดดีไหม
เออใช้ได้
พอใช้ได้อยู่เนาะ ไม่มีของเก่าอะ เครื่องใช้ของเก่านะฮะ มีทุกวันพุธและวันเสาร์ครับ วันพุธจะเป็นวันพุธตอนเช้านะฮะ วันเสาร์ก็จะเป็นเฉพาะตอนเย็นครับ มีทุกเสาร์นะ อันนี้น่าจะเป็นงาน งานพวก Lazada Shopee นะอันนี้ นี่อะไรอ่ะ พวกอะแดปเตอร์นะพวกนี้เครื่องเสียง อืม อันนี้ กิโลเก่า อันนี้ป้าเขาก็ต้อง ทุกวัน เย็นเสาร์เนาะ แล้วก็วันจันทร์ตลาด เอ่อ นครนายกใช่ไหม ของเฮียชัดเนาะ แล้วมีตรงไหนมาที่ป้าไปขายบ้าง
แล้วก็วันอาทิตย์บรรณา
อ๋อ วันที่บ้านนา เก่านะ บางทีก็มีหลุดๆมาเนาะของเก่าเนี่ย ทีวีโบราณ ไป ไปกันต่อ
ไปซอยนี้ซอยนี้คนเต็มเลยของ นี่เป็นร้าน
อันนี้จะเป็นร้านของเล่นนะ
ร้านโมเดล
อืม งานโมเดล งานมือสองอะ งานหายากอะ
มันมีตัวเล็กนี่ลูก ตัวเล็กตัวร้อยห้าสิบก็มีวันพีซนี่
งานหายากอะที่นี่ ตอนนี้พอดีจะได้ใช้ไมค์แต่มันเชื่อมต่อไม่ได้ เสียงก็อาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยฮะวันนี้ พาไปสู่ครับโมเดลรถของเล่นเด็ก ของสะสมอะร้านนี้
ของนอก
อันนี้ก็จะเป็น
ร้านกีตาร์
กีตาร์นะฮะ
เครื่องคือเครื่องเสียง
เครื่องเสียงกีตาร์ ใครที่เล่น
สาย
เครื่องดนตรีนะ ต้องร้านนี้ได้ฮะ ของมือสองฮะ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
ไลฟ์สดเหรอ
เออ พอดีวิดีโอฮะ ไม่ได้ไลฟ์ฮะ งานของเล่นนะอันนี้
นี่ไงร้านที่มีหมาขอไปเนี้ย
โอ้โห มีหมาด้วย อันนี้ขายไหมครับตรงนั้น
ขายสามหมื่น
ขาย โอ้โห จริงๆค่าตัวไม่ถึงใช่ไหม แต่ค่ากินถึงใช่ไหม
โอ้ยหมดเยอะกว่านั้นอีก
<laughs> อืม ไป ไปต่อ นี่เราดูร้านนี้กัน ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงตะเกียงตรงนี้ฮะ ใครที่เล่นตะเกียงเจ้าพายุก็ ร้านลุงตรงนี้ได้แหละ ทุกวันเสาร์ เย็นนะตรงนี้แล้วก็วันจันทร์เย็นที่นครนายกฮะ บขสนครนายก อันนี้ งานของเก่าฮะ พระพระอะ กล่องพระก็มีฮะตรงนี้ มาเลยฮะตรงนี้ จิปาถะทั่วไปฮะร้านนี้ของใช้ในบ้านเนาะ อันนั้นก็ใช้ในบ้านไหมที่ถืออยู่
ให้ป้าไล่ตีอะดิ
<laughs> เอาไว้ให้ป้าไล่ตี <laughs> โอ้เรือสวยฮะเรือลำเท่าไหร่อะอย่างนี้ ลำเท่าไหร่อะเรือ
ห้าร้อยบาท
ลำละห้าร้อยฮะ ของโบราณนะ ลำละห้าร้อยบาท ของใช้ทั่วไปฮะร้านนี้ นี่ กระเป๋าฮะ ฮะ YouTube เอ้ย YouTube กับ Facebook ฮะ ขายไปเรื่อย <laughs> ชุดโต๊ะตรงนี้
เออ เก็บเข้าไป
พัดลมเก่าโบราณ พัดลมเท่าไหร่ครับอย่างนี้
พันสองครับ
พันสองพัดเหล็กนะอันนี้
ใช่ครับ
ของโบราณ โอ้จะติดจะยากนะสมัยนี้ ครับ คันนี้เท่าไหร่อะ
สี่พันห้าครับ
สี่พันห้าขับไปเล่นที่บ้านนะอันนี้ มีจักรเย็บผ้าเลยอันนี้ โบราณนะดูแก้วหน่อย
รู้อยู่
แก้ว
แก้วบา
แก้ว อันนี้ก็จะเป็นชุดโต๊ะชุดเก้าอี้ฮะ
อันนี้สไตล์
ดีมาก
เดี๋ยวจะให้พ่อมาดู
เดี๋ยวไปดูร้านนี้หน่อยฮะ เก่งดีครับ มองอะไร โทษครับ
มีมุมมองไปได้
ฮะ
เปิดเนี่ย
อันอันนี้
แช่น้ำแข็ง
อันนี้ตู้ขายหรือว่าโชว์ครับ ขายใช่ไหม ตู้อย่างนี้เท่าไหร่ฮะ
พันห้า
ตู้พันห้า ถูกมากครับอันนี้ ไว้โชว์อะ
น้ำแข็งเออไซส์ประมาณไหน
ประมาณประมาณนี้เลย
โต๊ะ
แต่ว่าเล็ก
เตี้ย
อ่า
ไปต่อ
ท้ายเนาะ
อืม มีโต๊ะไม้ด้วยครับ ถังน้ำแข็งอะอันนี้ มีเหรียญโบราณของโบราณนะ มีพระด้วยนะ
พี่ไทย
สวัสดีครับผม
อาจจะลำบากแต่ถ้าเข้าได้ก็โอเค แต่กางเกงบางตัวเข้าไม่ได้ก็
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ร้านนี้ก็จะอยู่ทุกเย็นเสาร์อะ
โปรโมทร้านดังเนี่ยเนี่ย
ฮะ
โปรโมทร้านดังเนี่ย
โปรโมทร้านดังนะ
นานๆมาทีปราจีน
นานๆมาทีไปจีนแต่ส่วนใหญ่อยู่นครนายกเนาะวันจันทร์
เออ ใช่ ประจำนครนายกหน้าเสาธง
ประจำนครนายกหน้าเสาธงนะ เจอได้
แต่ก็ไม่ทิ้งปราจีนอะมาประจำนานๆอันนี้มันจะขับพลาด
<laughs> ได้อะ เจอได้ใครขาดอยากได้เข็มขัดไม่มีเข็มขัดก็ที่นี่ได้ครับผม ราคากันเองนะที่นี่
นี่น่าหลัก
อันนี้เราก็จะเจอกับ ร้านป๋าเดชเจ้าเก่านะ ป๋าเดชสวัสดีครับ เป็นไงบ้างวันนี้
เรื่อยๆหรอ
เรื่อยๆใช่ไหม ของใช้เครื่องมือช่างฮะ ของมีทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสองนะที่นี่ บางทีก็มีหลุดๆมาบ้าง ของดีๆ ได้มาดูได้เลยฮะอุดหนุนป๋าเดชเขาหน่อยป๋าเดชอยู่ตรงหัวมุมพอดีฮะ สุดซอยตรงนี้ งานทองฮะ นี่งานของโบราณนะ มีองค์โบราณด้วย
แล้วก็ไปจำนำ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไปเอาขโมยเตียงลูกเลยอ่ะ
ครับผม เตารีดโบราณนะเตารีดโบราณ
ส่งอะไรเอ่ย
ของโบราณนะราคาถูกๆกันเองนะที่นี่
หลวงพ่อไม่มีแห้ง ไม่เชื่อลงในไลฟ์ก็ดูดิ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ โอ้โห รูปหล่อทั้งคู่เลยเนี่ยเราเนี่ย
<laughs>
โอ้โห แน่นอนแน่นอน
ครับผม
ให้ช่องปังๆมาเลยนะช่องเนี่ย
ขอบคุณครับ
ครับ
ขออะไรอ่ะ
หล่อไม่หล่อใช่ไหม
อ่า คนไลค์ก็หล่อคนนั้นก็
โอ้ยรอรอ
นี่
หล่อโอ
รอ
คนนี้หล่อคนนี้หล่อกว่าไหม
้คนนี้หล่อหล่อ
รอ
<laughs> ชุดโต๊ะอย่างนี้เท่าไหร่ครับลุง เท่าไหร่นะ แปดพันห้าฮะเป็นงานมือหนึ่งเนาะ อันนี้ไม้อะไรฮะ ไม้สักทั้งหมดเลย งานที่สวยฮะ ขอบคุณนะครับ
ถ้าคันนี้พร้อมใช้สามเก้าสี่เก้าอันนั้นแบตเป็นลิเธียม ก็คือจะใช้ได้นาน
สวัสดีครับผม
ครับ
จักรยานไฟฟ้า
ถ้าคันนี้มันต้องไปใส่แบตเอา อ่า ถ้าอันเนี้ยอันเนี้ยใช้ได้เลยเนี่ยลองได้เลยขับได้เลย
ของแบรนด์เนมอะของโจแมนนะตรงนี้
ลองดิลองเลย
นี่ก็เป็นร้านชุดชั้นในนะ ร้านของ
อะไรคะ
พี่สุ อยู่ตรงนี้ทุกวันเสาร์ตอนเย็นนะครับ แล้วก็วันพุธเช้านะฮะ
อันนี้คือไลฟ์สดหรืออะไรคะ
ไม่ครับ วันนี้อัดวิดีโอเหมือนเดิม
เอาถ่ายวิดีโออีกแล้ว เอาเอาไปลงในช่องไหนเนี่ยไม่ได้ไปติดตามก่อนนี้ไปขาย
ใช่
ขายฟังเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ร้านนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดเนาะ เดี๋ยวก็หมดแล้วใช่ไหมฮะร้านนี้
ใช่ใช่ค่ะ
อืม ขายหมดทุกวันนะร้านนี้
จ้ะ ไม่มีเหลือสักวันเลยพี่
เจอได้ที่เสาร์เย็นแล้วก็อาทิตย์โลตัสเนาะ
ใช่ค่ะ
ขายทุกวันพี่ขายทุกวัน
ขายทุกวันใช่ไหม
จ้ะไม่มีวันไหนหยุดเลย
<laughs> ปกติอยู่แถวไหนฮะ
ถนนคนเดินจ้ะ
อ๋อ อยู่ถนนคนเดินใช่ไหม
ของผม แล้วก็หน้าโฮมโปรเออหน้าโลตัสจ้ะ
อ๋อ โอเคครับผม ไว้เจอกันนะครับ พอได้ขายกันหน่อย ข้าวตักราดนะ ผมไม่สามารถพาเดินดูได้ทุกร้านนะ เพราะว่าคนเยอะมากที่นี่นะ เดี๋ยวพาไปดูร้านข้าวราดแกงนะ ที่กินประจำนะ ร้านนี้ทำอร่อยมาก ไปกับร้านตรงไปก่อน
ทำไหมวันนี้
ฉ่ำเลยฮะ
มารีวิวให้เหรอ
สวัสดีครับ
มารีวิวกับข้าวเหรอ
ใช่ หนูก็ถ่ายไปทั่วเรื่อยๆ นี่ฮะที่เด็ดคือ
อยากกินพะแนงจัด
ตรงนี้ <laughs> ที่เด็ดนี่คือพะแนงนะที่นี่
แล้วเป็นไงหอยลาย
อร่อยฮะ หอยลายก็อร่อย เดี๋ยวดูก่อนพรุ่งนี้หนูได้เข้าไหม ถ้าไม่ไม่ได้เข้าก็ไปปทุมนะ
ไปปทุมอีก
ใช่
ยังไม่เข็ด
ยังไม่ เอาอีกรอบ <laughs> เดี๋ยวเดินเล่นก่อนนะ โอ้ นี่มันร้านน้ำอะไรเนี่ย
โอ้โห ทำอะไรมาทำอะไร
โอ้ ชามะนาวอ่ะ
หมด
เนี่ย หมดตลอดไม่เคยได้กิน
พรุ่งนี้ไง
ถ้าไม่ติดไปปทุมนะ ใครหลอดไฟขาดมาซื้อร้านนี้ได้นะ ร้านนี้จำหน่ายหลอดไฟฮะ
มีไลฟ์ด้วย
ใช่ไหมครับพ่อค้า
ครับผม
จำหน่ายทุกอย่างยกเว้นกัญชาใช่ไหม
อืม ถ้าเสียดีก็ขายอยู่
<laughs> เนี่ย อันนี้จะเป็นอีกร้านหนึ่งของพี่เขานะ ร้านของเล่นนะ หมดนี่เท่าไหร่ครับของเล่น
จ้ะ
สักสามพันห้าได้ไหมที่นี่
สามพันห้าเอาตัวเอาตัวพี่ไปก่อน
โห
สามพันห้า
ตัวพี่ไม่น่าถึงสามพันห้า
<laughs>
เราเล่น
โอ้ย สามร้อยไป
โอ้โห
ขาดตัวเลย
เดี๋ยวให้น้องมาทำงานให้ฮะ
อืมอุ้ยลูกใครอ่ะ
น้องไม่ใช่ลูกน้อง
อ๋อหล่อจังเลย
ใช่ไหมกัปตันหล่อไหม
อืม ตึงด้วยอ่ะดึงดึงหน้าด้วยอ่ะ
<laughs> ตึงตึง ยังไม่สนิทยังไม่สนิท เดี๋ยวพาไปดูร้านรองเท้าร้านนี้ก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็น ร้านเท้ามือหนึ่งมือสองนะร้านนี้ มีทั้งมือหนึ่งและมือสองอะ มีหัวเหล็กด้วยนะตัวนี้ อันนี้จะเป็นมือหนึ่งนะ ผ้ามือสองนะตัวนี้ เสื้อวินเทจมือสองนะ
ลองไปดูน่าจะมีอยู่ มันมีร้านของความมาร้านพี่แอนอ่ะ ตรงพิเศษ
นี่จะเป็นร้านพ่อกัปตันนะนี่กัปตันคนนี้นะ เสื้อวินเทจร้านพี่ตั้มนะร้านนี้ ราคาถูกๆเลยครับผม ส่วนร้านเรานี่เงียบนะ ไม่ค่อยมีลูกค้าตรงนี้ มีแต่ผู้สาวที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะ เออ งานผ้ามือหนึ่งมือสองอ่ะ นี่ก็จะเป็น ร้านน้องเนยนะ สวัสดีครับ น้องเนยครับ
โอ้ยอย่าอย่าอย่าซูมหนูพี่ไทยขอร้อง
พี่ไม่ได้ซูมเลย
โนอย่าซูมหนู พี่เนย
ขายที่ไหนบ้างครับ
เออไข่คนเยอะกว่าป
อ๋อ โอเคครับผม ไปเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคลิปหน้าเราไปตลาดไหนกัน ยังไงวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม